สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วนะ แล้วก็วันนี้นะคะจะมาเปิดกล่องสุ่มน้องแมวนะคะนี่มีเยอะมากเลยพอดีอันนี้นะคะวันก่อนไปที่เซ็นทรัลเวิลด์มานะคะแล้วก็ไปที่ร้านหนังสือคีโนะนะคะก็เลยไปซื้อมาเนาะนี่อันนี้ซื้อมาจากที่คีโนะหมดเลยนะคะแฟนเขาอยากลองเปิดนะคะกล่องสุ่มน้องแมวนะคะก็เลยซื้อมานะคะให้เราเปิดนะคะ เนี่ยก็มีเยอะมากเลยสอง สี่ หก แปด สิบกล่องเลยนะคะเพื่อนๆมีสิบกล่องเนาะก็เดี๋ยวจะมาลองเปิดกันดูนะคะกล่องนึงมันก็ราคาประมาณร้อยกว่าบาทนะคะร้อยนิดๆนะคะไม่ได้แบบว่าราคาสูงมากเนาะ งั้นขอมาเริ่มที่กล่องนี้ก่อนเลยแล้วกันนะคะนี่กล่องนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะนี่กล่องนี้หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดดูนะคะว่าจะได้ตัวไหนเนาะเขาก็จะเป็นแมวน้องแมวเนี่ยนั่งอยู่บนแบบบนบนที่นั่งเนาะบนเบาะนะคะนี่เดี๋ยวจะมาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวไหนนะคะก็อย่างที่เพื่อนๆทราบเนาะเราเลี้ยงแมวเนาะเราก็ชอบน้องแมวนะคะก็เลย ชอบ ทุกอย่างที่เป็นน้องแมวนะคะนี่อุ้ย อุ้ยได้เป็นน้องแมวสามสีค่ะเพื่อนๆได้เป็นตัวนี้นี่ อุ้ยน่ารักกันเดี๋ยวขอแกะหน่อย อุ้ยน่ารักมากอ๋อนี่นะคะเขาก็จะแบบว่าสามารถให้น้องแมวเนี่ยนั่งในนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวให้น้องแมวอ่ะถือของได้ นี่นะคะน้องก็จะเป็นอย่างนี้นะเห็นเห็นหน้าน้องไหม มันโฟกัสไหมคะ นี่เป็นน้องแมวสามสีนะคะ น่ารักจังเลย ตอนเราไปญี่ปุ่นนะเราเคยเจอน้องแมวที่เป็นสีอย่างนี้ด้วยนะน่ารักมากโอเคนี่นะคะนี่เขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยสมมุติเราเอาปากกานะวางไว้ปุ๊บ อยู่ไหมเนี่ย อ่านี่เขาก็จะวางได้นะคะเป็นน้องแมวจะคอยถือของให้เรานะคะเขาก็จะมีตัวอย่างเนาะถือช้อนก็ได้ถือปากกาหรืออะไรก็ได้ค่ะแบบไปตั้งโชว์น่ารักมากเลยคนนี้นะคะ ก็เป็นตัวแรกเอาไว้ตรงนี้ก่อน กล่องที่สองนะคะงั้นเป็นกล่องนี้แล้วกันเนาะเรียงไปเลยแล้วกันกล่องนี้ก็เป็นน้องแมวแบบน้องแมวหลับนะคะ กล่องนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาทนะคะนี่ อ้าวน้องดี้บังค่ะ แป๊บนึงนะคะเพื่อนๆมันติดเขาติดสกอตเทปมาเนาะ อุ้ย อุ้ยคนนี้น่ารักมากเลยอะท่าแบบตลกอะทำท่าแบบเฮ้ยเหมือนมะลิเลยอะเหมือนแมวเราเลยอะอุ้ยน่ารักอะ อุ้ย เราไม่ได้เป็นคนหยิบเลยนะคะอันนี้แฟนนะหยิบเองทุกกล่องเลยนะเขาหยิบเองนะเขาเลือกเองนะคะอุ้ยน่ารักอะดูสิ น้องทำท่าแบบยืดอะค่ะเพื่อนๆ เวลาเราแบบเมื่อยนะทำท่าเดียวกับน้องแมวท่าเนี้ย หายนะคะนี่ อุ้ยน่ารักมากเพื่อนๆได้สีเดียวกับมะลิลายเดียวกับมะลิเลยแล้วมะลิเขาก็ชอบทำท่านี้ด้วยนะคะเพื่อนๆเขานอนท่านี้ด้วยนะอุ้ยน่ารักอะอันนี้นะคะเขาก็จะมีแบบตามนี้ อันนี้ด้วย อุ้ยน่ารักจังเลยอะตัวนี้น่ารักมาก กล่องต่อไปนะคะเป็นกล่องนี้เลยใกล้มือดี นี่กล่องนี้ก็เป็นน้องแมวแบบเป็นน้องแมวทำท่าหลับเนาะ กล่องนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทนะคะ จะได้ตัวไหน เราไม่ได้หยิบเลยสักกล่องนะคะเพื่อนๆ อุ๊ย อ๋อ เป็นน้องแมวอ้วนคนนี้ อุ๊ย เป็นน้องแมวขาวดำนั่นเอง นั่งหลับ นี่นะคะ เป็นน้องแมว เฮ้ย น้องนั่งแบบนี้ตลกอะ ดูดิเขานั่งแบบ เคยเห็นในเน็ตอะที่เขานั่งเอาขาข้างขาหลังไว้ข้างใน แล้วก็แบบขาหน้าไว้ข้างๆอะ อุ๊ย น่ารักอะ มันเป็นพลาสติกนะคะเพื่อนๆ แต่ทำน่ารักมากเลยอะ กล่องต่อไปนะคะ เอาลืมให้ดูอีกละ นี่นะคะ ก็เป็นแบบนี้ กล่องนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาทนะ จะได้ตัวไหนนะ ไหนมาดูสิ แฟนเขาชอบของกระจุกกระจิกอะไรพวกนี้เขาชอบมาก อุ๊ย น่ารัก นั่งหลับ อ๋อ เป็นตัวหน้ากล่องค่ะ อันนี้เป็นตัวหน้ากล่องอะ อุ๊ย น่ารักอะ เขาจะหลับอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เห็นไหม หลับอยู่ในมือ ตัวจุ้มปุ๊กมากเลยอะ ดูดีน่ารักอะ อุ๊ย หลับเหรอคะเนี่ย อย่าปลุกหนูนะ หนูหลับอยู่ น่ารักมาก มานอนข้างกันเลยค่ะ ขาแหกเลยนะคะ คนนี้ ขาชี้ออกมาเลยมองไม่เห็น ขาเขาชี้ออกมาเลยเห็นปะ ไม่น่ารักอะ โอเค ตัวต่อไปนะคะ อันนี้ก็ <laughs> อันนี้น่ารักอะ อันนี้เป็นแบบน่ารักอะ ที่หน้ากล่องน่ารักมาก เขาก็จะหลับแบบนอนหงายนะคะ แล้วก็จะมีแบบยืนด้วยเนาะ กล่องนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปเที่ยวญี่ปุ่นรอบหน้าก็จะไปหาพวกของกระจุกกระจิกที่เป็นเกี่ยวกับน้องแมวเนาะ เอาไว้มาตั้งโชว์ที่บ้านนะคะ อ๋อ ได้เป็น <laughs> ได้เป็นน้องยืน อุ้ยน่ารักอะ อุ้ยน่ารักมาก แต่อยากได้ข้างหน้ากล่องอะ แต่อยากได้ตัวเนี้ย แต่ว่าเราได้ตัวน้องแมวยืนอย่างนี้นะคะ เห็นไหม ยืนอ้วนเลยอะ มีพุงด้วยน่ารักมาก ดูทำหน้านี่ แมวเราเคยยืนท่านี้ด้วยนะ พี่ตาลอะ เขาเคยยืนอย่างนี้ด้วย อยู่เขาก็ยืนขึ้นมาอย่างเงี้ย ยืนขึ้นมาสองขาอย่างเงี้ย แล้วก็ดูอะไรก็ไม่รู้อะ เอ้ยน่ารักอะ อุ้ย เขาจะยืนได้ไหมอะ เขาจะติดหางเขาไหม กล่องต่อไปนะคะ เป็นกล่องนี้ มันจะแบบเหมือนเขาทำมาเป็นมีเหลี่ยมนะคะ คล้ายๆแบบไม้เนาะ นี่กล่องนี้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทนะคะเพื่อนๆ อุ้ย โอ้ ได้เป็นตัวนี้นะคะ อ๋อ นี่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  อุ้ย ท่านี้ก็น่ารักนะคะ เป็นท่าแบบน้องแมวเนาะ เนี่ยเขาก็จะอย่างนี้ น่ารัก สี่กล่องสุดท้ายนะคะ กล่องนี้นี่ก็จะเป็นน้องแมวแบบยืนทำท่าอย่างนี้อยู่ กล่องนี้หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะเพื่อนๆ ข้างๆก็จะมีตัวนี้ เห็นไหม มันสะท้อนไหมคะ โอเค นี่นะคะ อุ้ยหลุด อู้ได้เป็นตัวนี้ค่ะ อู้เป็นตัวหน้ากล่องอีกแล้วเป็นตัวนี้เนี่ยตัวเนี้ยเห็นไหม กำลังยืน โวยวายเหรอทำอะไรอยู่เนี่ยอ่านไม่ออกมาเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะเพื่อนๆแต่น่ารักมากเลยอ่ะเนี่ย เอ้ยน่ารัก กล่องต่อไปนะคะอ้าวก็คล้ายๆกับอันนี้คล้ายๆกับก่อนหน้านี้นะคะที่เปิดไปเนาะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทนะคะนี่ แสดงว่าแฟนเขาชอบอันนี้แน่เลยเขาเลยหยิบมาสองอันเนาะ จะซ้ำไหมอุ้ยไม่ซ้ำค่ะเฮ้ยน่ารักก็ได้หน้ากล่องอีกแล้วอ่ะได้เป็นตัวน้องแมวสามสีนะคะ น่ารักจังเลย นี่นะคะเป็นคนนี้ เฮ้ยเขาทำน่ารักนะคะเพื่อนๆตอนที่เราไปซื้ออ่ะมันเยอะมากแบบมีให้เลือกเยอะเลยนะคะนี่เขาก็เป็น เป็นคอลเลคชันเดียวกันนะคะสองคนนี้ นี่ มันจะมีความแบบเป็นเหลี่ยมๆเห็นไหมคะ เนี่ย น่ารัก นี่นะคะแล้วก็กล่องต่อไปคล้ายๆกันไหมอ๋อไม่ใช่อ๋อกล่องเนี้ยเป็นคอลเลคชันเดียวกับคนนี้เนาะที่นอนอย่างนี้นะคะนี่ อันนี้ก็ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาทนะคะเดี๋ยวจะมาดูว่าจะได้ตัวอะไร อุ้ย ได้เป็นตัวอ้วนอ่ะเฮ้ยน่ารักอ่ะคนนี้น่ารักมากเดี๋ยวนะแกะให้ดู คนนี้ได้เป็นตัวนี้ค่ะเขาหลับแบบนี้โอ้ยน่ารักอ่ะหลับแบบพิงอ่ะ โชว์พุงเนาะ จกพุงขอจกพุงหน่อย แมวเราเคยทำท่านี้ด้วยเขาเลียขนตัวเองนะเขาก็ทำท่าเนี้ยนอนเขาพิงนะพิงโซฟาข้างหลังแล้วเขาก็แบบเลียเลียตัวเอง กล่องสุดท้ายนะคะเป็นอันนี้ ราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะนี่เป็นน้องแมวยืนกอดอกดูทำ น่ารักอะ น่ารักมาก อ๋อเพื่อนๆนี่เราอ่ะจะได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นในช่วงเดือนกุมภานะคะดีใจมากไม่เคยไปเที่ยวญี่ปุ่นแบบช่วงที่มันหนาวจัดๆเลยนะคะ เราจะไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นกันนะเราก็จะต้องไปตามหา มอนทิชิให้ได้นะต้องไปตามหาน้องมอนทิชิให้ได้นะคะรอบเนี้ย อุ้ย น่ารักอ่ะเป็นน้องแมวหน้ากล่องหรือเปล่าอุ้ยได้เป็นตัวหน้ากล่องอีกแล้วค่ะเพื่อนๆโอ้โหเป็นแบบเป็นบอสข้างหน้าเลยนะคะในตัวกลางนะ เดี๋ยวแกะให้ดู ดูเขาทำ <laughs> น่ารักอะยืนกอดอก ตัวดื้อแน่ๆเลยคนเนี้ย ก็นี่นะคะเป็นสิบตัวเนาะไม่ได้ซ้ำกันเลยนะคะก็แบบโชคดีมากนะคะอันนี้แฟนเขาเป็นคนซื้อมานะของเขานะเขาชอบนะคะไม่ใช่ของเราเนาะแล้วเขาก็แบบมือดีมากหยิบมาแบบไม่มีซ้ำเลยเพราะว่าเขาก็จะวางแบบหลายๆกล่องนะคะที่คิโนะนะคะเพื่อนๆใครชอบน้องแมวเนาะอ๋อมีลืมบอกว่าเขามีน้องหมาด้วยนะคะก็มีทั้งน้องแมวน้องหมาเนาะก็มีหลายหลายแบบค่ะเป็นกล่องสุ่มเนาะมีเยอะเลยเพื่อนๆคนไหนที่แบบชอบก็สามารถแบบไปดูได้นะคะที่คิโนะนะคะนี่ มาแล้วค่ะแมวยักษ์พี่โยดาหลบหน่อยเร็วๆหลบก่อนหลบก่อนเร็วหลบก่อนนะครับ จะมากัดไม่ได้นะเนี่ยเขาจองเลยเห็นไหม ก็ทั้งหมดนี้นะคะเป็นน้องแมวสิบตัวนี้นะคะที่วันนี้เปิดได้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ